สวัสดีครับพบกับช่องพาภู ชาแนล นะครับเนาะคลิปสวัสดีคลิปแรกนะ เอฟ ซี
ผมไปอยู่ข้าง
อ๋อนี่นะครับ
เขาไปไม่เป็น
ชาวห้องพี่แดงนะเอฟ
ขอบคุณมากนะครับ
ซี กำลังทำงานอยู่เนาะเอฟซี
ตอบว่าไงคุณทองสอนสวัสดีครับขอบคุณนะฮะส่งใจกำลังบวกคุณณัฐมนต์นะฮะงบมีน้อยส่งกำลังใจ
แม่บุญทินก็รับนะครับ
ให้ดีแชร์ดูโฆษณาให้ลูกช่องขอบคุณอีกครั้งนะคุณณัฐมนต์
คนหลับเลย ห้องใจ
นะนี่นะถือว่าเป็นกำลังใจ
นี่ใช่ ช่างดำนะฮะสวัสดีครับ ยาย ยายอะ ยาย กินข้าวยัง หิวนะ ยังไม่กินนะครับเราไปดูข้างหน้ากัน ไม่อะไร ครับกินข้าวอยู่นะ ดอกไม้อะไรเนาะ ดอกไม้
อ่าใครจะรู้ผมครับผม
โอเคโอเคโอเค
โอ้ได้เลย
ไอ้ไอ้ครับ
แว่นได้เลย
ข้าวนะ นี่ครับพี่
โอ้ยคุณครับ
กินข้าวกันเด้อ
มามาต้องกินตีนไหมนี่
กิน
กินตีนอ่า ตีนไก่บานกอ่า
หาที่ลงก่อน โหลดไม่ได้สักที
มาฮะ
กินกันได้แล้วอยู่
ใช่เกษตร
นี่ค่ะประมาณ กินแล้วบอกเขา
กำลังมาซุ้มก็ซุ้มนี้ละซุ้มคนอื่นอยู่เด่นนี้ละ
มามามากินเจียนมาแล้วผัด
นี่
ไข่มาใหม่
แกงหน่อไม้
มามา
เห็นแต่อิ่มเลยวันนี้นะจ่ายเงินเธอก่อนเด้อ
ฮะ
พี่เจนก็ขาดตอนแล้วบอก
วันนั้นเห็นอยู่นครพนมอยู่มาวันไหน
<laughs> มาเมื่อเช้าเนี่ย
บอก
อยู่ตรงไหนฉันก็ฟังเขา
เห็นอยู่ทุกคลิปนะว่าพวกนี้อยู่นครพนม
เอาไปแล้วแน่ไม่ด่าพี่เจนละเคเงินอะไรนี่
อีหยัง
คนละเอาไปเลยแน่วะ
พอแล้วล่ะค่ะพี่เจน
ลุงเข้ามาแล้วนะ
ยังไม่เมื่อ
ลงลงกินข้าวกินข้าว
ว้ายพักหนูนี่มาก คือมันมุนมู มุนมุนคือไม่หวังไม่ได้เลย
ออมเนื้อหมูจ้ะออมน้ำแกงหน่อไม้ อันนี้หน่อไม้อันนี้ปลา
อ๋อ
ตำกล้วย ตำกล้วยเนี่ย จ้า
อันนั้นสิบบาทนี่สามสิบ
อันนี้มาเท่าไหร่นะ
สามสิบอันนี้สิบบาท
เออฮะโห ได้ มีแล้วเฮานี่
โอ้
ตอนดอกไม้มานั่นดิ
ผมเข้าไปแล้ว ใช่ไหม นี่เจนจะกินตำกล้วยเหรอ
แหดคอรู้จักคำว่าแหดคอไหม
อ๋อ
แพ้แพ้ตำกล้วยแหดคอ
อ๋อ
พ่อได้ของดีนะรวยไม่เลิกแม่ค้าน่ะ
เอง
พี่นหวานน้องกินข้าวแล้วเหรอ
กินแล้ว
กินที่ไหน
นี่
เออ
กินเอง
เอาเอาสองหนุ่มเอาตีนให้กันกินหน้าศาล
<laughs> จอตีน
ถ้าภูถ้าภูเอาเลย
ครับ เอาเลยพี่นอนกินเลย
ผมให้ครับ
อืม เดี๋ยวตังค์เนาะ
สิบสาม
สาม
สาม
สามมุก
บ่นึกว่าสิบสาม กันไม่ได้ถ่ายอะนะ กันหู้จักกันถ่ายอย่างนี้นะ
ใครให้ไก่กินตีนนะ
เป่านกเอาตีนให้ทับภูเมื่อกี้อ่ะ
โอ้โหมามาแล้ว
หน้าศาลเลยอ่ะ
โอ้เออ
อืม
ตีนไก่
เห็นยื่นให้กันแบบนี้เลยนะ
อืม
เออ
ถ้าภูก็เฉย
เออ
ไก่
บูมันเพิ่งตื่นครับ
เพิ่งตื่น
ครับไก่ครับนี่ครับ
ถ้าภูแบบเอออ่ะพี่นาที
เออเออเลยครับกระปูเพิ่งตื่น
อ่า
ครับ
อยู่สภาพครับนะเพิ่งตื่น
ขับรถมาไกล
ครับ
แบบเออเลยเนาะถ้าภูเนาะ โอ้ยห่อนแดด
แดดออกแล้วนะฮะ
เมื่อตาผมเย็นเย็น
ไลฟ์สดแล้วพี่บ่าวนก
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อาชีพอ่ะ เอาชามะนาวอ่ะแก้วหนึ่งอ่ะ นี่ครับทุกคนก็พักกินข้าวกันนะนะฮะ ครับ เอาแต่ละจุดแต่ละวงนะ
ยาหนิงมากินตำหมักกล้วยเยอะยาหนิง
นี่ครับสองวงนะครับสองวง
เปลี่ยนน้ำเนี้ย มัน ไม่เย็นล่ะจะเอาไปลายบวก
ตามสร้างค่ะ
เจนไปนั่งเหรอ จะพังหัวละ
ไปนู่น
โอเคครับ ต้องถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวจะ บอกวิธีพี่เจน
นะ
สับตะไคร้
เหรอ
เต็งเต็งเต็ง
ดีดีดีเนี่ยเดี๋ยวจะไปลงคลิปนี้ พูดใส่พวกเราเลยเด้นี่
อืมตำกล้วยเสร็จ ยังเลยกะว่าจะมาซื้ออยู่ข้าวเช้ากินแล้วข้าวเที่ยงยังไม่กิน
ไม่กินกระเช้าเลย
เพิ่งตื่นผมตื่นตื่นนี่
อ่าอีบัวตำหลายเลยจนได้สองถาด
ส้มตำขายดี
กำลังกินเมี่ยง
โอเคนะครับก็บรรยากาศนะครับช่วงเที่ยงเนาะลุงก็กลับมาจาก กินข้าวแล้วนะครับเข้าไปข้างในนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง ทับคู Channel ครับโอ้มอไซค์คันงาม